ตัวที่จะช่วยอย่างหนึ่งก็ ที่ที่บอกเมื่อเช้านะอุทิศบุญนะก็ช่วยได้
เจ้าค่ะ
แบ่งส่วนบุญให้
ค่ะ
ให้ญาติ บรรพบุรุษผีปู่ย่าตายายอะไรที่เกี่ยวข้องกันมา เขาก็มาใส่เรา ญาตินะ อยู่ด้วย อยู่ในโลกที่มันก็อยู่ได้ด้วย กำลังบุญ ทีนี้เขาทำบุญไม่ได้ เขาก็รอยินดีกับบุญที่พวกเราทำอย่างเดียว เราทำแล้วก็แบ่งให้เขา วิธีการแบ่งบุญเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างหลายแบบ จะไปสวด แบ่งเป็นคำยาวๆไปนั่งกำหนดแผ่ไปก็ได้หรือว่าจะคิดแบบง่ายๆสั้นๆนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าทำเป็นแล้วนี่ไม่คิดอะไรเลยไม่ต้องท่องคำอะไรเลยก็ได้นึกว่าเราทำดีอยู่นี่ก็บุญนี้ให้ถึงผู้ที่ผู้ที่มาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อ่า ก็สามพวกโดยสรุปโดยย่อๆมีญาติ ญาตินี่มีทุกภพภูมินะ มีตั้งแต่ภูมิเทวดาจนกระทั่งเทวดาอยู่ในสวรรค์จนกระทั่งพรหมโลก
ค่ะ
มีญาติเราหมดถึงชั้นสุทธาวาสนั่นนะ
ค่ะ
ญาติ แล้วก็เทวดารักษา พวกนี้ไม่ใช่ญาติแต่เป็นพวกที่มาเกี่ยวข้องมากับญาตินั่นแหละมาเกี่ยวข้องแต่แต่ไม่สามารถที่จะนับญาติได้เพราะว่ามันอยู่ไกล
ค่ะ
การเกี่ยวเนื่องกันอยู่ไกลเกิน
ค่ะ
ทีนี้เขาก็มาช่วยทำงาน ช่วยดูแลรักษาอันตราย อุบัติเหตุอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราจะมีศัตรูคู่อาฆาตที่ตามจองล้าง จองเวรเรามาจะคอยทำให้เราเจ็บป่วยไม่สบายอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ช่วยไกล่เกลี่ยให้
ค่ะ
เรียกว่าเทวดารักษา ซึ่งคนโบราณก็พูดเห็นไหม
ค่ะ
พูดไปสร้างเมืองที่ไหนก็สร้างศาลหลักเมืองเพื่อให้รักษาเมือง พระเสื้อเมืองทรงเมืองอะไรต่างๆเนี่ย แต่โดยความเป็นจริงก็คือเทวดารักษานั่นแหละ ซึ่งมันมีที่มาที่ไปหมด มันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วมีเรื่องเกิดขึ้นแต่สมัยพุทธกาล เขาก็สงสัยว่าทำทำไมเรื่องนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ ก็ไปถามพระศาสดาท่านก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยเป็นแบบนี้ให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้
ค่ะ
รายละเอียดมันเยอะ แล้วตัวสุดท้ายก็นายเวร บนให้ให้นายเวรเขามาเขามาขอ เอาหนี้เขาคืนนั่นแหละเขามาทวงหนี้
ค่ะ
นายเวรคือผู้ที่เราเคยเบียดเบียนเขาไว้ สมมติว่าเคยฆ่าเขาเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ เขาก็ตามมาทำให้เราเจ็บป่วย เราเคยทำผิดศีลข้อหนึ่งไปฆ่าเขาเนี่ยอย่างโควิดเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นวิบากกรรม มาจากนี่แหละเรื่องปาณาติบาตเราไม่ได้ฆ่าโดยตรง แต่เรายินดีเมื่อมีคนอื่นไปฆ่าเช่นอย่างถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็สมัยนี้เขาก็มีการพ่น ยาฆ่ายุงตามหมู่บ้านตามอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าเราไปเห็นเขาทำแล้วเรายินดีว่า สมน้ำหน้ามันยุงตายแล้วมันมากัดคนดีนะจะได้สบาย เราก็มีส่วนในบาปแล้ว แต่ถ้าเราคิดในมุมหนึ่งว่าเออดียินดีด้วยกับผู้ที่มาทำให้คนไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึงว่ามาป้องกัน ไม่ให้ ตัวพาหนะนำเชื้ออะไรเข้ามาใกล้เราได้
เจ้าค่ะ
คิดถึงผู้ที่เจ้าหน้าที่ที่เขาไปทำ เขาไปทำขับไล่เราคิดว่าเขาเขาเขาต้องการพ่นเพื่อไล่ยุงยุงถ้ามันบินหนีทันมันไม่ตายนะ
อืม
อ่าเราไม่ได้ยินดีให้มันตายเรายินดีให้มันหนีแต่มันจะตายก็สุดวิสัย แต่เราดียินดีกับผู้ที่ทำหน้าที่นะได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรากำหนดความรู้สึกยากเราก็บอกว่า เราไม่ต้องสนใจแล้วเราก็เห็นก็เลี้ยวไป มันก็จะไม่มีวิบากในในในแง่ที่ว่า เราไปยินดีในการที่สัตว์ถูกฆ่า เราก็จะไม่ได้ผลกระทบ ในการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราไปฆ่าเองเนี่ยมันก็ กรรมวิบากกรรมก็มาถึงเราเลย แต่โดยความเป็นจริงคือไม่มีใครไม่เคยฆ่าสัตว์อื่น ไอ้ที่เกิดตายมาเนี่ย หลายภพชาติ ในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ได้มีความตั้งใจไม่มีความจงใจที่ฆ่าแบบ มันก็ไม่มีโทษมากเขาก็ไม่แค้นมากเป็นอย่างนั้น ในศีลข้ออื่นก็เทียบไปตามนั้นแหละถ้าเราต้องต้องเสียทรัพย์สินเพราะว่าวิบากตรงนี้ ก็เหมือนกัน เราไปยินดีใน ในการที่แบบเขาไปทำอะไรแล้วให้คนอื่นเสียหาย เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นแล้วเราก็ไปยินดีชอบใจด้วย ก็เป็นโทษมาถึงเราเราก็เสีย เราก็เสียทรัพย์สินเพราะวิกฤตเหล่านี้ มันมันจะเป็นผลกับตรงกับสภาพที่ท่านแสดงไว้นั่นแหละ สภาพที่ที่ฝ่ายดีนะฝ่ายดีก็คือได้ ได้มาถ้าไม่ฆ่าสัตว์ ก็สุขภาพแข็งแรง ไม่เคยเบียดเบียนทรัพย์สมบัติใครไม่เคยลักของเขา ทรัพย์สินกระเป๋าตังค์หล่นก็มีคนเอาคืนให้ อ่ายังไม่ถูกเบียดเบียนแต่ถ้าวิบากกรรมตรงนี้มาอยู่ในบ้านมันก็ไปงัดเอา อ่ามันเป็นอย่างนั้น ศีลข้อสองศีลข้อสามก็เหมือนกัน ข้อสามนี่เคยไปล่วงละเมิดผู้อยู่ในปกครองของเขาเนี่ย ไปยุยงให้ลูกหลานเขาไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไปส่งเสริมให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี อ่าหรือว่าไปเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไปยุอ่าไปพาลูกสาวเขาทำอะไรผิดอะไรต่างๆเนี่ยสมมติว่าเราเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ทำให้พ่อแม่เขาเสียใจเนี่ยตัวเองก็จะประสบนั้นแหละสถานการณ์นั้นแหละ มีลูกที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจปกครองมีมีผัวมีเมียก็ไม่อยู่ใน ขอบเขตที่ควรอยู่ วิบากหนักกว่านั้นก็คือเกิดมาก็ ลูกหลานเกิดมาก็ผิดเพศไปเลย บางทีตัวเองก็ผิดเพศไปเลย คนที่ผิดเพศนี่คือ ก็จะไม่มีความสมหวังในความรักเพราะว่า ส่วนมากจะรักกันแค่ไหนก็รู้สึกอยู่ว่าหลอกกันนะก็จะเป็นอย่างนั้น สมัยนี้ก็ดันขึ้นมาเยอะ นี่แหละ พวกที่ว่า เพศที่สาม วิบากกรรมของศีลข้อสาม ส่วนศีลข้อสี่ก็อย่างนั้นแหละ ไปพูดโกหก ไปพูดให้เขาเสียความรู้สึกเสียความตั้งใจเสียผลประโยชน์ เราก็จะถูกหลอกด้วยคำพูด แต่ถ้าเราไม่เคย เรา มีคำพูดที่ชัดเจนมั่นคงถูกต้อง เราไปขอความช่วยเหลืออะไรใครเขาก็เชื่อเขาก็ช่วย แต่ถ้าวิบากทางวาจามีเราไปพูดเรื่องจริงไป ขอให้เขาช่วยหรือไปพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เขาก็ไม่เชื่อเราเนี่ย ข้อห้านี้ก็หนักเหมือนกัน ในในวิบากฝ่ายไม่ดีนะ เคยกินเหล้าเคยเสพของมึนเมาต่างๆเนี่ย ทำให้จิตใจไม่มั่นคง ในทางใจเลย แล้วก็ในทางปัจจุบันก็คือทำให้สมองความคิดความจำไม่ค่อยดี ปัญญาทึบ เพราะกินเหล้า คนกินเหล้านี่สติเลอะเลือนนะ
ค่ะ
เมาแล้ว โทษมันจะเป็นอย่างนั้น แต่นายเวรก็มาจากศีลห้าได้หมดนะ หมายถึงว่าเราเอาเหล้าให้เขากินนะ แล้วเขาเมาเขาเสียหลัก ชีวิตเขาล้มเหลวนะ เราก็จะเสียหาย เพราะว่าเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน เนี่ยเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราก็เอาบุญให้ ให้พวกที่มาเกี่ยวข้องอะ
ค่ะ
ที่มาในเวร มาในข้อไหนก็ช่าง
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็จะได้คุณสมบัติที่ดีกลับมาหมด มันจะมาเบียดเบียนเราทำให้เราเสียหลัก จะทำให้เราเลอะเทอะเลอะเลือน เพราะวิบากของศีลข้อห้า ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
จะทำให้เราเสียความเชื่อถือ เสียความน่าเชื่อถือต่อบุคคลอื่น
ค่ะ
เราไปพูดอะไร คนอื่นเขาไม่เชื่อเขาไม่ให้ความสำคัญไม่ให้เครดิตเนี่ย เพราะเพราะวิบากศีลข้อสี่ ก็ไม่มี คือมันทำได้ เขาไปดลใจให้คนไม่เชื่อเราได้ บางทีเราไปเราไปพูดเรื่องจริง เราไปขอความช่วยเหลืออะไรเขาเนี่ย มันจะมีคนที่ เป็นคู่เวรกัน หรือว่าเป็นเป็นนายเวรที่ไปอยู่ในภพภูมิหนึ่ง ก็ไปดลใจให้คนนั้นที่เราไปเล่าให้ฟัง ไม่เชื่ออย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ๊ะมันจริงหรือมันมันมีเงินอยู่มั้ง มันไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ย
อืม
จะกลายเป็นว่าขอความช่วยเหลือเขายาก
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น ถ้าถ้าในแง่ความช่วยเหลือนะ ถ้าในแง่สมมุติว่าเราค้าขายเราทำงานบริการอย่างเนี้ย แล้วก็พูดว่าเราทำสิ่งนี้สิ่งนี้ดีอย่างโน้นอย่างนี้ เขาก็ไม่เชื่อ เหมือนพ่อค้านั่นแหละ แต่ละคน คนขายของบางคนไลฟ์สดนี่คนเชื่อคนซื้อไหม
ค่ะ
บางคนทำแล้วทำอีกก็ไม่มีคนเชื่อไม่มีคนดู ขายของก็ไม่ต่างกันหรอก
ค่ะ
อันนี้เป็นบุญกรรมของ
เจ้าค่ะ
แต่ละคนแต่ละจังหวะ ถ้ารู้รายละเอียดพวกนี้ก็จะ มีตัวช่วยชีวิต ทำให้เราดีขึ้น
ค่ะ
เยอะง่าย เป็นอย่างนั้น
ตบยุงบาปไหมคะ นี่ฆ่าสัตว์มีอยู่อย่างเดียวตบยุง
ถ้าถ้าตบด้วย
<laughs> เห็นยุงไม่ได้เลย
ถ้าตบด้วยความจงใจอยากให้เขาตายจริงๆมันก็บาป แต่มันแต่ถ้าเราตบเพื่อด้วยการไล่เนี่ย ไม่ <coughs> เป็นไรเข้าใจไหม ไล่ก็คือหนีทันไม่เป็นไรแต่ถ้าหนีไม่ทันตายก็สุดวิสัย
ใช่ค่ะ
คิดอย่างนี้ ไม่เป็นไร
อย่างอื่นไม่ไม่มี
นี่แล้วทำบุญนั้นทุกวันให้มันไป
ค่ะ
ในเวรจัดเป็นในเวร แต่ว่าวิธีการแก้ก็คือ สมาทานศีลใหม่เรื่อยๆ หมายความว่าพอทำผิดเนี่ยศีลขาดแล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจใหม่ว่า จะไม่ทำแบบนี้อีกเข้าใจไหม พอตั้งใจใหม่นี่คือได้สมาทานศีลแล้ว
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องไปขอกับพระนะ
ค่ะ
พอเราตั้งใจแล้วเรายังไม่ทันทำผิดเนี่ย ขณะที่เริ่มตั้งใจจากระยะเวลาที่ผ่านไปนะ เราไม่ล่วงละเมิดอีก เราก็ถือว่าเป็นผู้มีศีลอยู่ แต่ไม่ต้องไปเชื่อความคิดฝ่ายต่ำที่มันจะสวนขึ้นมาว่า โอ้เดี๋ยวมันก็ทำอีก เดี๋ยวมันก็ทำอีกเหมือนเดิม เราต้องไปไม่ต้องสนใจมัน
ค่ะ
เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ทำ เราก็คือยังไม่ผิด ต้องอย่างนั้นนะ ไม่อย่างนั้นไม่ได้ จะรอแบบรักษาศีลมั่นคงต่อเนื่องไปตลอด ยาก
ค่ะ
แล้วก็ขาดเมื่อไหร่เราต่อเมื่อนั้น
ค่ะ
หลวงหลวงปู่ลีท่านเปรียบเทียบเหมือนคนที่นุ่งผ้าขาด ดีกว่าคนไม่มีเสื้อผ้านุ่ง นั่นแหละศีลที่เราขาด เราศีลขาดขาดตอนตอน ทำผิดบ้างถูกบ้างปนกันไป ก็ดีกว่าเราไม่พยายาม เพราะในขณะที่กำลังพยายามรักษาอยู่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา เจ็บป่วยตายไปในขณะนั้น เราก็ยังมีความภูมิใจว่า เรายังไม่ได้ทำผิดศีลนะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ มันเป็นอย่างนั้น ความเข้าใจพวกนี้สำคัญ จริงๆมันง่ายนะ เราทำเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วนำมาใช้ได้ ท่านสอนเพื่อที่จะให้เรานำมาใช้ นำมาใช้ได้จริงแล้วก็เข้าถึงได้มากที่สุด ทำจนมันเป็นคุณกับเจ้าของนั่นแหละ เรียกว่ามีคุณธรรม แต่คำว่าคุณธรรมนี่คนยังไม่เข้าใจความหมายเลยนะ เข้าใจว่าเป็นเรื่องสูงส่งดีงามอะไรต่าง คุณธรรมก็คือธรรมที่มีคุณแก่ตน
เจ้าค่ะ
ทำให้มันเป็นคุณประโยชน์กับเจ้าของนั่นเรียกว่ามีคุณธรรมนะ มีความอดทนก็มีคุณธรรม อดทนแล้วมีประโยชน์ เจอสถานการณ์อะไรวิกฤตก็ไม่เสียหลัก ไม่โวยวาย ไม่ทำผิดพลาดด้วยความกลัวด้วยความโกรธด้วยอะไรก็ตามนะ อดทนก็ดี เรียกว่ามีคุณธรรม สันโดษก็เป็นคุณธรรม สันโดษคือมักน้อย ยินดีในสิ่งที่เรามีอยู่ ยินดีในสิ่งที่เราได้มา ได้มากก็ยินดีมาก ได้น้อยก็ยินดีน้อย พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มันก็ลดความกระวนกระวายใจลง ทีนี้เมื่อใจเย็นใจดีสบายนะ ความสามารถความคิดที่จะพัฒนาให้มันได้มากขึ้น มันก็จะมาเอง ถ้าถ้าอยากได้มากๆแล้วมันทำ ทำด้วยความอยากมากๆ มันก็จะ บางทีมันก็จะไม่รอบคอบ มันจะวู่วามนะ มันเห็นจะได้นะ อยากได้มากๆนี่ผิดพลาดไปหมดแหละ ถ้าใจเย็นอาจจะได้ดี แต่บางทีถ้าใจเย็นแบบรอจนเกินไป พอที่จะลงมือก็ไม่ลงมือรอให้มันแน่ใจ บางอย่างก็ไม่สามารถหาความแน่ใจได้ ตัวเองบางบางทีเนี่ยใจเราเนี่ย มันก็ไม่สามารถตอบคำถามตัวเองได้หรอก ตกลงมึงจะเอายังไงเนี่ย จะจะทำแบบไหน จะอย่างไรเนี่ย มันก็ตอบไม่ได้หรอก ใจมันก็เลยจะรอเสียเวลาไปอย่างนั้นนะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจให้เร็ว แต่ว่าตัดสินใจให้มีหลักการ <coughs> รองรับ คิดอะไรก็คิดให้จบ อย่าให้ค้างค้าง <coughs> คิดค้างคิดวนนี่มันจะเปลือง เปลืองเวลาเปลืองความจำ เปลืองพลังคิดไปเปล่าๆคิดเนี่ยใช้ใจเนี่ยคิด
ค่ะ
ใช้พลังงานนะ
ค่ะ
คิดไปก็หมดพลังไปหมดพลังไปคิดซ้ำบ่อยคิดซ้ำนานเท่าไหร่พลังยิ่งหมดมากพอพลังหมดมากๆก็ เหนื่อยท้อแท้
ค่ะ
ไม่มีแรงจูงใจ ไม่เป็นอย่างนั้นท่านก็เลยฝึกให้ สอนให้เราฝึกใจให้สงบ แต่การจะฝึกให้สงบก็ยากอย่างที่ว่านั่นแหละ
ค่ะ
อยากได้ทุกคนนั่นแหละความสงบแต่มันทำยาก บางที <coughs> ปฏิบัติธรรมทั้งชีวิตจนตายไปก็ไม่ได้สงบ เพราะทำไม่ถูกบ้างเพราะว่า อุปนิสัยเดิมไม่พอบ้างเพราะว่ามีวิบากกรรมมาขวางบ้าง แต่ถ้าทำถูกต้องถูกขั้นตอนถูกลำดับ รู้วิธีการ ทำถูกจังหวะเวลาเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ง่าย เหมือนคนที่รวยนี่แหละประสบความสำเร็จในธุรกิจเขาก็ทำอะไรไม่มากบางทีจังหวะมันจะรวยเนาะ
ค่ะ
ไอ้เรา <laughs> ทำมันก็ไม่รวยเหมือนกันนะ
อ่า อืม
<coughs> แต่ไม่เป็นไร ถ้ามองเป็นนะรวยทุกคนเรามองคนที่จนกว่าเราก็รวยแค่นั้น
ค่ะ
ไม่ยากเลย คนที่รวยมากๆเขามองคนที่รวยกว่าเขาก็จน
อืม
มีแสนล้านก็จนกว่าคนมีหลายแสนล้านนะ
ค่ะ
เรามี เงินเป็นพันเราก็รวยกว่าคนมีเป็นร้อย คนมีร้อยก็ รวยกว่าคนมีสิบคนมีเงินจริงๆเป็นสิบก็ยังดีกว่าคนเป็นหนี้เป็นร้อย
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ หนี้ร้อยก็ยัง รวยมากกว่าคนเป็นหนี้เป็นพันก็ไล่กลับไปสิ บางคนก็เป็นหนี้เป็นล้านหลายล้าน ถ้าคิดว่าจนก็จนไหมก็จนนะ แต่ก็ยังมีงานมีการ ในการที่จะบริหารไปได้ คือฉลาดคิดแล้วจะได้ประโยชน์ <coughs> เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มีงานทำกันปกติอยู่ไหม
พอได้อยู่เจ้าค่ะ
พอได้อยู่
มีก็มีลูกค้ามาจุนเจืออยู่
อืม
ไม่ถึงกับแห้งแล้ง
<coughs>
อ่า
ประคองตัวไปตามนั้นแหละ
ค่ะ
เหมือนที่เปรียบเทียบให้ฟังนั่นแหละ ลำบากหมด แต่ว่าผู้ที่อดทนได้ มั่นคงได้ ก็รอดได้ ญี่ปุ่นเคย <coughs> โดนสงเออปรมาณูสงครามนะ หนักกว่าเรา ที่เขาฟื้นฟูบ้านเมืองเขานะ
ค่ะ
คนตายเป็นแสนสองแสน <coughs> บ้านเมืองพังหมด สมบัติอะไรไม่มีเหลือเลยนะ เป็นหนี้ด้วย <coughs> ต้องค่าจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามนะ เป็นผู้แพ้สงครามเนี่ย ต้องใช้เงินต้องใช้หนี้ต้องบ้านเมืองเจ้าของก็ต้องสร้างใหม่แถมยังเป็นหนี้ ผู้อื่นอีก เขาไม่มีข้าวกินเป็นปีนะทั้งประเทศ ไม่มีอาหารกิน ปลูกฟักทองกิน ปลูกฟักทองแล้วก็ต้มกินน้ำทำตอนที่ว่าทำงานสร้างบ้านเก็บสิ่งของอะไรต่างๆคนเป็นหัวหน้านายกได้กินน้ำข้นๆชาวบ้านเนี่ยกินน้ำจืดๆน้ำต้มฟักทองแล้วทำงาน ถ้าเป็นคนไทยเราเนี่ย <laughs> เขาถึงเก่งอะญี่ปุ่น
อ่า
ลองไปอ่านดูไอ้หนังสือ เสียงเสียงเสียงสะอื้นของนางาซากิ จะแปลหลายสิบภาษาแล้วทั่วโลกเล่มนี้ สู้
เจ้าค่ะ
คำคำสั่งของพระศาสดาก่อนปรินิพพาน ที่ท่านบอกว่าเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท คิดถึงความเสื่อม คือความไม่ประมาท คิดถึงสิ่งที่ได้แล้วก็คิดถึงความที่จะเสียไป อย่าคิดว่าจะได้ฝ่ายเดียว คิดว่าจะได้ฝ่ายเดียวนี่คือประมาท ไม่ประมาทคือเห็นพร้อมทั้งสองด้าน น่าจะเสียน่าจะ มีอันตรายน่าจะมีความเดือดร้อนน่าจะมีภัยมีอะไรต่างๆถ้าคิดแบบนี้ก็จะระวัง ความไม่ประมาททำให้ระวัง แต่ว่าอย่าระวังจนกระทั่ง ระแวงจนไม่กล้าทำอะไร ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น อย่าง อย่างเรื่องครอบครัวก็จะมีนะ ที่ว่า ระวังไปมาจนกระทั่งกลายเป็นระแวงกันนะ เจ้านายกับลูกน้องบางทีก็ระวังจนระแวง
ค่ะ
ไม่ได้จะมีความทุกข์
ค่ะ
ระวังอยู่ในเขตที่ว่า ถ้ามันมีปัญหาแบบนี้ปุ๊บไม่มีผลกระทบถึงเราคิดแค่นั้นพอละ มีความปลอดภัยอยู่ ถ้ากระทบมาถึงระดับนี้แล้วก็ ปลอดภัยอยู่ในระดับนี้ก็อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ คือสร้างความปลอดภัยให้ ให้การงานให้ชีวิตของเจ้าของให้ได้ มากที่สุดแล้วก็อยู่ได้แค่นั้นเลยไม่มีอะไร เหมือนรถยนต์เนี่ยเขาก็ยังมีระบบความปลอดภัยนะมีเข็มขัดนิรภัยมีถุงลมนิรภัยต่างๆเขาทำมาทำไม เขาทำมาก็เผื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอุบัติเหตุทั้งที่บางคันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลย จนกระทั่งพังไปคือถุงลมก็ไม่เคยออกมาเลยอุบัติเหตุก็ไม่เป็นเลยแต่เขาก็ยังทำไว้ นั่นแหละเราก็เราก็ต้องเซฟตัวเองอย่างนั้นเหมือนชีวิตเรา มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้น จากการเจ็บป่วยจากการนี่แหละ ทุกอย่าง แม้กระทั่งสถานการณ์การบ้านการเมืองก็ก็จัดเป็นอุบัติเหตุชีวิต ทีนี้ถ้าเราไม่มี มีเซฟของตัวเอง เราเดือดร้อนแน่ เป็นอย่างนั้น